เปิดตำนานยันนารายณ์หลวงพ่อพรหม วัดขนอนเหนือ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งอำเภอบางปะอิน เรื่องราวจะเป็นไงโปรดติดตามได้ในศิลปะพระเวทครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทกันอีกครั้งนะฮะตอนนี้เนี่ยผมโปรยไว้เยอะเลยนะในเพจนะหลาย ๆ ท่านคงจะไปแวะดูนะโอ้มีการโปรยว่าจะออกคลิปช้า 1 วันนะเพราะว่าเนื้อหาสาระในตอนนี้มันค่อนข้างเยอะนะรายละเอียดเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยก็เก็บตกมาเนื่องจากว่าคือผมไม่ได้มีพื้นฐานนะในเรื่องของยันในสายนี้ด้วยนะแต่ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเพื่อนมิตรสหายเนี่ยนะครับส่งข้อมูลมาให้นะฮะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับยันพระนารายณ์ของหลวงพ่อพรหมติสะเทโว วัดขนอนเหนือนะ ซึ่งก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนานนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงตั้งแต่ยังหนุ่มเลยนะฮะปี 2500 เนี่ยก็มีชื่อท่านแล้วในรายนามพุทธภิเษกในพิธีสำคัญต่างๆ ถามว่าทำไมทำเรื่องหลวงพ่อพรหมนะ เพราะว่ามีแฟนช่อง 2 ท่านเนี่ยนำเสนอนะ ท่านแรกก็คือเขาใช้ user ว่ารู้ก็บอกเด็กนะครับโอ้โห เจอชื่อแล้วผม ไม่มั่นใจเลยนะครับ ว่าจะอ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่านะ <laughs> เพราะมันดูแล้วเก๋ามากเลยชื่อนี้นะ บอกอยากรู้เรื่องยันหลวงพ่อพรหมท่านหนึ่งแล้วก็อีกท่านหนึ่งชื่อก็ยากนะ username เขา LIL LHAOZ นะครับ ผมไม่รู้จะอ่านไงลิลลาออสหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ก็มีมากกว่า 2 ท่านนี้นะ แต่ผมรวบรวมมาไม่ได้ครบนะ แต่รู้ว่าโอ้โหตลอด 2 ปีที่ผ่านมามีแต่คนขอยันหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ ผมก็ปฏิเสธว่าผมไม่รู้เรื่องเลยนะ เพราะว่าวัตถุมงคลก็ดีเลย ผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามรู้แต่ผิวๆนะครับ รู้แต่ผิวๆว่าท่านเนี่ยมีชื่อเสียงเก่งนะฮะได้รับการอนุเคราะห์นะจากลูกศิษย์สายนี้นะครับ ก็คือศิษย์ของอาจารย์ศรีวัฒน์นะฮะอาจารย์ศรีวัฒน์เนี่ยท่านเป็นอาจารย์ฆราวาสที่เรียนกับหลวงพ่อพรหมนะที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ศิษย์ของอาจารย์ศรีวัฒน์เนี่ยให้ข้อมูลมาก็คือคุณฉัตรมงคลลพบุรีนะก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะในเรื่องของการให้ข้อมูลเรื่องของชื่อยันต่างๆ แล้วหัวใจยันแล้วก็ประวัติที่มานะ โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือเนี่ยท่านเป็นใครมาจากไหนเนี่ยผมขอกล่าวประวัติท่านคร่าวๆเพื่อเป็นเกียรติกับท่านเนาะเพราะวันนี้เราคุยเรื่องของประวัติเรื่องของยันที่ท่านใช้เนาะหลังวัตถุมงคลคือหลังเหรียญเนี่ยนะครับหลวงพ่อพรหมเนี่ยท่านเป็นพระคณาจารย์ชาวจังหวัดอยุธยานะบิดาของท่านเนี่ยชื่อคุณพ่อสุวรรณนะอาจารย์สุวรรณเนี่ยท่านก็เป็นลูกศิษย์ของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังท่านหนึ่งนะที่พระนครเขตดุสิตก็คือพระอาจารย์แสงวัดน้อยทองอยู่นะพระอาจารย์แสงเนี่ยปรากฏอยู่ในชื่อเจ้าของวิชาต่างๆมากมายนะอย่างเช่นในตำราอาจารย์เทพก็มีเรื่องวิชาเสกปูนคาดคอนะเพื่อให้เกิดความคงพันชาตรีนะวัดน้อยทองอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าไม่ได้มีพระอยู่แต่เป็นวัดที่เป็นเหมือนโบราณสถานนะครับเขาอนุรักษ์เอาไว้เนาะทีนี้เนี่ยพระอาจารย์แสงเนี่ยในสมัยนั้นในยุคนั้นนะถือว่าเป็นคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากโดยเฉพาะวิชาชาตรีนะวิชาชาตรี วิชาเก้าเฮ วิชาต่างๆ มากมาย วิชาลบผงอีกนะลบผงอิทเจนะฮะอาจารย์แสงวัดน้อยทองอยู่เนี่ยก็มีชื่อนะเทียบเท่ากับ เทียบทำเนียบรุ่นก็คือหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่าเนี่ย บิดาของพ่อพรหมเนี่ยนะครับคุณพ่อสุวรรณเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแสงนะดังนั้นแล้วเนี่ยการถ่ายทอดเรื่องความรู้วิชาต่างๆเนี่ยก็มาสู่หลวงพ่อพรหมโดยบิดาของท่านส่วนหนึ่งนะต่อมาเนี่ยเมื่อหลวงพ่อพรหมท่านบวชเรียนแล้วนะบวชเรียนแล้วท่านก็มีพระอุปัชฌาย์ก็คือหลวงพ่อฟักวัดทำเลไทยนะครับแล้วก็มีพระคู่สวด2ท่านก็คือหลวงปู่ชุ่มวัดขนอนเหนือนะครับแล้วก็พระอาจารย์ทองวัดขนอนเหนือหลวงปู่ชุ่มเองเนี่ยถือว่าเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับหลวงพ่ออั้นวัดพระญาติเลยนะฮะหลวงพ่อชุ่มเนี่ยเป็นผู้ที่เสกเหรียญหลวงพ่อกันคู่กับหลวงพ่ออั้นนะในยุคหลังๆเนี่ยหลวงพ่ออั้นหลวงพ่อเภาเนี่ยนะครับก็หลายคนคงไม่ทราบนะแต่มีเหรียญที่ออกที่วัดขนอนเหนือปี17นะก็คือพระอาจารย์ชุ่มหรือหลวงปู่ชุ่มเนี่ย นะทีนี้หลวงพ่อพรหมเนี่ยเมื่อท่านได้บวชแล้วเนี่ยท่านก็เคร่งครัดในพระวินัยนะฮะแล้วก็ปฏิบัติสมถกรรมฐานนะแล้วก็เที่ยวหาครูบาอาจารย์ที่เก่งกาจอะพูดตรงๆมีความเชี่ยวชาญเรื่องกรรมฐานนะและเรื่องของศาสตร์วิชาต่างๆนะครับอย่างท่านแรกเนี่ยที่กล่าวถึงก็คือพระอุปัชฌาย์คือหลวงพ่อฟักวัดทำเลไทยเนี่ยท่านก็เก่งนะในเรื่องของการศิลป์เรื่องของเรื่องต่างๆนะรูปต่อมาก็คือหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะ หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบเนี่ยท่านเก่งเรื่องสักนะและเป็นศิษย์หลวงปู่สุขนะเป็นศิษย์อาวุโสของปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่า รอยสักของพ่อขันที่ชื่อดังเลยก็คือรอยสักบุตรลบจะสักไว้สีข้างนะในรุ่นหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือเนี่ยท่านก็สักไว้ให้ศิษย์ที่สีข้างเหมือนกันนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่สักบุตรลบได้เก่งนะในอยุธยาเนี่ยก็คือหลวงอาจารย์สังวานวัดสามวิหารนะครับนอกจากหลวงพ่อขันหลวงพ่อพรหมก็ไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเชือกคาดด้วยนะครับแล้วก็การสักต่างๆนะต่อจากหลวงพ่อขันเนี่ยก็จะไปในทางสระบุรีนะหลวงพ่ออ่ำวัดงิ้วงามนะหลวงพ่อพรหมก็ไปศึกษามาทางพิจิตรนะฮะ ศิษย์ในสายที่ทราบนะเรื่องของพุทธาคมเนี่ยหลวงพ่อไปศึกษามาก็คือพวกตะกรุดคู่ชีวิตนะครับก็ศึกษากับหลวงพ่อพิษวัดขมังนะหลวงพ่อพิษประวัติเป็นยังไงตะกรุดเป็นไงไปดูได้นะศิลปะเวทก่อนหน้านี้เคยนำเสนอมาแล้วนะ แล้วก็อีกหลายท่านเลยเช่นหลวงพ่อชมวัดพุทธไทยสวรรค์นะท่านก็ไปศึกษามาหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตินะมียัน เป็นคล้ายๆยันหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับในเหรียญพ่อพรหมนะบางรุ่นเนี่ยมีผมสังเกตเห็นแล้วก็ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นรูปยันเสือนะครับที่ผูกจากการผูกยันเนาะแล้วข้างบนเนี่ยก็จะเป็นยันเหมือนหลวงพ่อกันนะหลวงพ่อพรหมก็ได้ศึกษาวิชามานะครับคือทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าท่านเนี่ยมีความรู้ความชำนาญเรื่องศาสตร์โบราณนะแต่ยันที่ขึ้นชื่อถ้าจะพูดถึงหลวงพ่อพรหมเนี่ยจะนึกเลยนะครับก็คือยันพระนารายณ์นะทีนี้หลักการของยันพระนารายณ์ของพ่อพรหมเนี่ยคงจะเสนอตอนนี้คงไม่จบนะอาจจะมีการต่อในตอนหน้านะครับแต่วันนี้เราจะขอพูดถึงยันพระนารายณ์แผงฤทธิ์บางท่านบอกโอ้พระนารายณ์ปราบยุคเข็น พระนารายณ์ออกศึกนะครับก็ว่ากันไปนะแต่ว่าพูดถึงยันพระนารายณ์นี้เนี่ยจะปรากฏอยู่ในเหรียญรุ่นปี 2509 และปี 2516 นะครับอันนี้คือรุ่นที่หลวงพ่อพรหมทำ แล้วก็สายศิษย์ที่มาทำนะครับเช่น อาจารย์ตะวัดช้างแล้วก็พระอาจารย์ศาสตร์นะหรือว่าเราเรียกว่าพระอาจารย์โม่งเนี่ยนะท่านก็ทำเหรียญลักษณะนารายณ์ยืนเหมือนกันหรือนารายณ์แผงฤทธิ์เหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าในเหรียญของหลวงพ่อพรหมเนี่ยมีคาถาหรือมียันอะไรเป็นองค์ประกอบเพื่อเป็นความรู้ให้กับแฟนเพจในวันนี้ครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการวิเคราะห์นะเลขยันต์พระนารายณ์นะของพ่อพรหมเนี่ยนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะฮะสำหรับตอนนี้เนี่ยทางช่องของเราเนี่ยมีการเปิดเป็น YouTube Member เนาะให้มาเป็นสมาชิกหรือเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราเริ่มต้นที่ 50 บาทนะครับหากใครใจดีเมตตานะครับอยากให้เป็นสปอนเซอร์แล้วก็ให้กำลังใจเราเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครผ่านทางนี้ได้นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ใจดียิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้เราครบ12 เดือนนะครับโอ้ต่อเนื่องกันเลยเนี่ยเราก็จะมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้นะเพื่อตอบแทนน้ำใจของท่านนะครับผมแต่สำหรับใครที่ไม่ได้สมัครก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปดีๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราอย่างนี้ตลอดไปครับ สำหรับเหรียญแรกคือเหรียญปี 09 ผมขอเรียกตามวงการเลยแล้วกันเนาะเขาเรียกว่าเหรียญนารายณ์1นะเหรียญนารายณ์1เนี่ยด้านหน้านะครับด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูนะฮะด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนะฮะนั่งขัดสมาธิแล้วก็ใส่ประคำนะครับแล้วก็ คาถาที่ลงเนี่ยก็ขออภัยนะครับก็คือกะสะจะพะนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะฮะที่เป็นรูปหลวงพ่อนั่งอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะ skip ไปดูเรื่องของยันต์นารายณ์ที่เป็น original ก่อนนะฮะ original นี่เป็นแบบนี้เลยนะฮะเป็นแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะเริ่ม อ่านยันต์นะครับแล้วก็บอกว่ายันต์นั้นยันนี้เนี่ยนะครับรูปลักษณะเป็นยังไงเนาะ ด้วยความเพียรนะครับผมก็เขียนมาเป็นแบบนี้นะแต่ขอบอกนะครับว่าเป็นเหรียญปี 09 เหรียญเดียวนะเหรียญปี 16 เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดภาพให้ดูนะเพราะว่ารายละเอียดเขาเยอะมากเลยนะครับ เหรียญพระนารายณ์เนี่ยของพ่อเนี่ยตามสายวิชาของสายลูกศิษย์เนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังเขาบอกว่าพระนารายณ์เนี่ยมี3ปางด้วยกันนะที่หลวงพ่อมักจะใช้1ก็คือปางยืนเนี่ยเขาเรียกว่าพระนารายณ์แผงฤทธิ์นะฮะแล้วก็ปางนั่งนะปางนั่งเนี่ยเดี๋ยวตอนหน้าจะเสนอนะครับก็คือพระนารายณ์นั่งเมืองแล้วก็สุดท้ายพระนารายณ์นั่งเกษียรสมุทรนะครับทั้ง3ปางเนี่ยมีความหมายนะในเชิงเรื่องของปรัชญาด้วยนะแล้วก็เหมาะสมกับคนใช้อ่ะผมพูดเรื่องของนารายณ์แผงฤทธิ์ก่อนแล้วกันนารายณ์แผงฤทธิ์เนี่ยนะครับเหมาะกับการปราบปรามนะเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยจะบอกว่าพระนารายณ์เนี่ยประวัติท่านกำเนิดนารายณ์เนี่ยเป็นยังไงเนาะก็จะเข้าสู่การปราบปรามนะพระนารายณ์เนี่ยปกติแล้วเนี่ยวิสัยท่านเนี่ยท่านจะบรรทมเนาะการที่พระนารายณ์ตื่นจากบรรทมขึ้นมาแล้วต้องอวตารเนี่ยไปทำนู่นทำนี่นะหรือว่าเนรมิตให้ตัวเองมีอาวุธลักษณะนี้คือมันต้องมีเรื่องนะ ต้องมีเรื่องนะครับขึ้นมาดังนั้นแล้วเนี่ยนารายณ์แผงฤทธิ์เนี่ยเหมาะกับคนที่จะต้องไปปราบปรามนะอย่างเช่นอาชีพตำรวจทหารหรือก็ตามเนาะหรือคนที่ต้องไปไฟนะสู้กับอุปสรรคนะพระนารายณ์แผงฤทธิ์เนี่ยก็จะเหมาะนะครับกับคนลักษณะนี้นะเป็นพวกหัวหมูทะลวงฟันต่างๆเนาะนี้เรามาพูดถึงยันนะครับ ยันเนี่ยอันนี้เป็นยันที่ผมลอกมาจากเหรียญนะครับยังไม่ใช่ไอ้สมัยยุคหลังนะรุ่นลูกศิษย์นะรุ่นหลวงพ่อแล้วกันนะรุ่นหลวงพ่อเนี่ยนะครับก็จะประกอบด้วยรูปพระนารายณ์นะครับแบบนี้นารายณ์นะครับมี6กรนะครับตามเทพกรณำนารายณ์มี4กรแต่ถามว่านารายณ์6กรผิดไหมไม่ผิดนะเพราะนารายณ์6กรเนี่ยมันเคยมีตำนานเรื่องของพระนารายณ์เนี่ยที่อวตารนะครับที่ไปสร้างวิชาโคชบาลเนี่ยนารายณ์ก็มี6กรเหมือนกันนะครับด้านขวามือของผมแล้วกันเนาะ ก็จะมีคทานะครับ ซึ่งเป็นอาวุธของพระนารายณ์และพระขันนะแล้วก็ลูกศรนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะมีตรีศูลจักรนะครับตรีศูลกับจักรนี่ก็เป็นอาวุธของพระนารายณ์อยู่แล้ว แล้วก็มีคันนะครับคันศรนะครับ คือคันธนูนะไว้สำหรับแผงศรเนี่ยคือนารายณ์กำลังจะแผงศรนะครับ ไปปราบอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่สำคัญคาถาก่อนแล้วกันนะคาถาเนี่ยด้านข้างเนี่ยเขาจะลงคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะอิติปิโสวิเสเสอินะอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิอันนี้คือรอบนี้นะครับรอบนี้หมายเลข1เนี่ยที่ผมทำไว้เนี่ยนะครับก็คือเป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยนะครับตั้งแต่ตรงนี้ไปเนี่ยก็จะลงเป็นคาถา16พระองค์นะครับ ผมเรียก16พระองค์ภาคซ้ายนะบางคนก็เรียก16พระองค์ภาคเมียนะก็คืออุมิอามิมหิสุตังสุนะพุทธังอสุนะอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นคาถา16พระองค์นะครับที่อยู่ข้างๆเหรียญพระนารายณ์เหรียญนี้นะ แล้วก็ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นคาถามีหัวใจคาถาอุอะมะเตสิกเตสิกึงกรังอหังปิตังชานามิชานามิอันนี้เป็นคาถาเขื่อนเพชรนะเขื่อนเพชรก็คือคาถาป้องกันผมเคยนำเสนอมาแล้วเรื่องของยันแอนด์เฮาส์นะคาถาเนี่ยนะเป็นคาถาที่ใช้มากเลยกเตสิกเตสิเนี่ยคาถาของมานพหนุ่มที่ท่องแล้วโจรมันหนีอ่ะนะอันนี้ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับทีนี้พอพูดถึงณกันบ้างนะณของหลวงพ่อพรหมเนี่ยอักขระนี้เนี่ยในสายของเขาเนี่ยเรียกว่านะสี่หัว หรืออีกชื่อหนึ่งคือนะสี่เสานะเขาก็เรียกกันอย่างนี้นะส่วนนะตัวนี้นะครับเขาเรียกว่านะปิดล้อมขึ้นยอดนะครับ ในเรื่องของอิทธิคุณนะนะปิดล้อมขึ้นยอดเนี่ยก็เป็นคงกระพันนะเป็นคงกระพันนะครับแล้วก็ อักขระนี้เนี่ยก็เป็นแคล้วคลาดบวกกับมหาอุดนะครับเวลาที่จะมีการทำนะเนี่ยในสายนี้ก็ต้องมีคาถาเบิกด้วยนะครับเหมือนเบิกพระเนตรนะครับก็จะมีคาถาของสายเขานั่นแหละนะครับส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับตรงข้างๆองค์หลวงพ่อเนี่ยก็จะมีคาถา16พระองค์ผมย่อนะผมเนื่องจากผมขยันมากนะครับก็คือนามา นกนกะกอนานากะอังนะครับอันนี้คือ16พระองค์คือด้านหน้าเหรียญหลวงพ่อนะครับให้ดูอีกทีนึงก็ได้ นี่นะครับให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้คือ16พระองค์ที่ผมเขียนไว้บนกระดานนี่คือเหรียญนี้นะครับ16พระองค์แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะมีข้างบนก็คือกะสะจะพะนะครับแล้วก็อสุเนอะอุอะมะนะโมพุทธายะนะครับซึ่งมันเป็นคาถาหัวใจคาถาประจำสายของหลวงพ่อเนาะ เสร็จจากเรื่องของเหรียญปี09นะครับที่เรียกว่านารายณ์1เนี่ยผมจะต่อนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะเดี๋ยวขอ move นะครับยันนี้ออกไปก่อนนะยันนี้เขียนนานมากเลยนะแต่ว่าตัดช็อตออกมาให้ดู มาดูเหรียญที่2กันบ้างโอ้โหเหรียญที่2เนี่ยมีเนื้อหาตั้งแต่ด้านหน้าของพ่อเลยนะฮะก็ด้านหน้าเนี่ยนะครับข้างบนเนี่ยก็จะเป็นยันมินะครับมิสองข้างนะครับแล้วก็พุทโธพุทโธข้างๆนะครับแล้วก็มีองค์พระนะครับองค์พระทั้งสองข้างเลยนะแล้วก็ ที่บริเวณเหนือ ศีรษะของหลวงพ่อเนี่ยนะครับก็จะเป็นยันเทาะรันโตนะครับแล้วก็เหมือนกันทั้งสองข้างเป็นยันเทาะรันโตแล้วก็มีตัวอุงนะครับอุงก็คืออุบวก นิคหิตนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยนะครับจะลงด้วยคาถา พุทธสังมินะครับแล้วก็ทุสามานินะจะเจอกันบ่อยนะในวัตถุมงคลของหลวงพ่อพรหมนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย จะมีหัวใจคาถาว่าปฏิฆะนะครับปฏิฆะเนี่ยถ้าทางบาลีบอกว่าความโกรธความไม่พอใจนะปฏิฆะเนี่ยแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นคาถาย่อนะครับคาถาเรื่องของการกันปืนนะครับการกันปืนเนี่ยอธิทัศนาเนี่ยอปฏิคายะเนี่ยนะครับอปฏิฆะเนี่ย ก็มาจากตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงกลาง นี้คือณปิดล้อมนะครับณปิดล้อมก็ทางมหาอุดนะตามที่เราเข้าใจกันนะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของ ยันนารายณ์นะวันนี้เราเน้นนารายณ์นะแต่ผมแถมให้นะครับแถมให้ในส่วนของผู้ที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อพรหมเนี่ยจะได้รู้ว่ายันหลวงพ่อท่านลงอะไรบ้างนะ ยันนะครับด้านข้างเนี่ยนะครับด้านข้างเนี่ยก็ลงเทาะรันโตเหมือนกันนะฮะสองข้างเลยนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกปฏิฆะคือหัวใจเมื่อสักครู่นี้นะครับทีนี้เนี่ยผมจะเริ่มไล่ยันที่ล้อมด้านนอกด้านนอกด้านในโทษทีด้านในก่อนนะครับแล้วก็ด้านนอกว่าเขาล้อมด้วยคาถาอะไรรูปลักษณ์ของยันพระนารายณ์พระนารายณ์2เขาเรียกพระนารายณ์2ปี16เนี่ยนะครับไม่ค่อยต่างกันมากแต่รายละเอียดเนี่ยจะสวยงามนะครับจะสวยงามในแบบคล้ายๆกับลายยันไทยเนาะมีตรีเหมือนกันมีจักรเหมือนกันมีคันศรแล้วก็มีธนูมีคาถาเหมือนกันนะครับมีพระขันเหมือนกันแต่ว่าเพิ่มรายละเอียดแบบนี้นะครับให้สวยงามนี่คือปี16นะ โอเคนะครับ มาดูกันบ้างว่าสิ่งที่เราถอดมาได้มีอะไรบ้างนะครับตรงองค์พระนารายณ์เนี่ยถอดออกมานะครับก็จะมีปฏิฆะเนี่ยผมบอกไปแล้วเนาะแล้วก็มีเพิ่มก็คือยะนะยะเนี่ยมันก็คืออย่านะอย่านั่นแหละเหมือนหลวงพ่อคูณลงอ่ะนะครับคล้ายๆกันคือห้ามนะครับปิดกั้นนะครับภัยอันตรายต่างๆนะแล้วก็ตัวที่คล้ายเฉลียวเพชรนะตัวที่เขาทำแบบนี้นะครับผมก็เข้าใจเป็นเฉลียวเพชรนะแต่สายเขาบอกว่าชื่อว่านะมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับเป็นคงกระพันเหมือนกันแล้วก็กันกระทำนะฮะถอดออกมานะครับเป็นประมาณนี้นะด้านหน้าเนี่ยบรรยายไปแล้วเนาะทอรันโตนะครับมิเนี่ยมินี่ก็คือ ย่อได้2แบบนะครับ ก็คืออุมิอามินะครับหรือพุทธังสนังคัจฉามินะครับเป็นทางเมตตานะครับแล้วก็เป็นคงกระพันไปในตัวด้วยนะสองแบบเลยนะครับ รอบในนะรอบในคาถานะครับรอบในคาถาเนี่ยลงด้วยคัตเตสินะครับคัตเตสินะเดี๋ยวผมเปิดยันไปด้วยเลยนะครับจะ ได้ดูไปพร้อมกันนะ นี่ นะครับดูไปพร้อมกันเลยนะครับ รอบด้านในนะเริ่มตั้งแต่คัตเตสิ คัตเตสินะครับสองครั้งเนี่ยผมทำเป็น2ครั้งแล้วเพื่อย่อกิงกระนังอหังปิดตังคัชชานามินะครับเขาใช้คะนะคัชชานามินะ สองนะครับไล่ลงมาจากตรงนี้เลยนะมะนะอะนกนะกะกอนอะนะอะกะอังอุมิอามินะครับอุมิอามิมหิสุตังสุนะพุทธังอสุนะอะแล้วก็อุอะมะยะนะครับ อุอะมะยะนะครับอันนี้จะไปจบที่นี่อุอะมะยะเนี่ยจะไปจบที่นี่นะครับก็คือรอบในทั้งหมดจะลงแบบนี้คเตสีคเตสีจนถึงอุอะมะยะนะครับส่วนรอบนอกนะครับรอบนอกเนี่ยผมก็ต้องจับตัวคาถาที่ผมรู้จักก่อนเลยเนาะ ผมก็จับตัวนี้เลยอสังวิสุโรปุสะภุพะอสังวิสุโรปุสะภุพะนะครับอสังวิทาปุกะยะปะนะหัวใจอภิธรรม7คัมภีร์ทีมสังอังคุอันนี้เป็นหัวใจพระสูตรนะครับ สังวิทาปุกยปะสังวิทาปุกยปะก็หัวใจพระอภิธรรมมาอุอิติโพธิมุปโตมาอุอิติสัพพัญญุมคตามาอุอิติปรมิตาดิงสานะจริงๆมันต้องมีอีกบทหนึ่งแต่ว่าเชื่อว่าเนื้อที่ของเหรียญเนี่ยอาจจะบรรจุคาถาไปไม่หมดนะครับการลงสลับนะฮะการลงสลับแบบนี้นะครับการลงสลับแบบนี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคการลงคาถาเหมือนกันนะครับเพื่อสลับช่วงวรรคนะครับให้ขั้นด้วยคาถาอื่นเนาะอันนี้ก็เป็นศิลปะในการทำคาถารอบเหรียญเหมือนกันนะนี่คือปี16นะครับทีนี้เรามาดูอีกเหรียญหนึ่งมาดูนะฮะเหรียญ2เหรียญเนี่ยความเหมือนกันก็คือว่าถูกสร้างในรุ่นที่หลวงพ่อพรหมยังมีชีวิตอยู่นะครับทีนี้เรามาดูเหรียญยุคใหม่ของพระอาจารย์ตะวัดช้างซึ่งเหรียญนี้ออกแบบโดยอาจารย์ศรีหวัฒน์นะซึ่งอาจารย์ศรีหวัฒน์เนี่ยต้องกล่าวแนะนำนิดนึงก็คือท่านเป็นนักเขียนแล้วก็เป็นผู้เรียนสรรพวิทยาคมนี่แหละแล้วก็นำความรู้มาเขียนในนิตยสารชื่อดัง2เล่มด้วยกันนะผมก็เคยศึกษานะแล้วก็เป็นแฟนหนังสือท่านเหมือนกันนะครับท่านเป็นคนออกแบบเหรียญอาจารย์ตะเนาะ ดูลีลาของ พระนารายณ์เนี่ยก็จะ เปลี่ยนไปนะครับสวดทรงต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลายเขียนที่ไม่เหมือนกับของหลวงพ่อพรหมเนาะด้านหน้านะครับเอาด้านหน้าก่อนรอบๆของพระนารายณ์เนี่ยจะมีพระพุทธรูปนะครับหรือพระพุทธเจ้าอยู่ข้างบนนะครับอยู่บนเศียรพระนารายณ์แล้วก็รอบๆอักขระเนี่ยก็คือมีลงว่าสัมพุทโธภควาอุอุโมนะครับสัมพุทโธภควาอุอุโมนะครับแล้วก็ สองข้างเนี่ยก็จะลงเป็นตัวนะปิดล้อมชักยอดนะนี่ตัวพุทธชักยอดขึ้นไปนะครับนี่เป็นเทาะลันโตสองข้างนะเหมือนกันแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยเขาเรียกว่านะสี่หัวหรือนะสี่เสานะอันนี้นะครับแล้วก็มีเพิ่มมาอีกก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าณทรหดนะณทรหดข้างล่างนะครับจะลงนะตรงนี้นะครับจะลงเมอะมะอุนะครับและทุสะมะนินะครับ นะมะพะทะธาตุ4แล้วก็ปฏิฆะนะปฏิฆะเนี่ยนะครับก็จะลงนะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของสายหลวงพ่อพรหมทีนี้มาดูรอบในกันบ้างรอบในเนี่ยผมก็จะจับเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้นะฮะเอาคาถาที่เรารู้ก่อนนะก็คือ คาถาบารมี30ทัศนะก็จะมีอิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมนุปโตอิติปิโสจะเตนะโมนะรอบในนะครับรอบในแล้วก็มีทีมสังอังคูอับบามจุปะสังวิทาปุกะยะปะ แล้วก็16พระองค์นะมะนานกรนกะกรนะอะกะอังนะครับแล้วก็มีนะโมพุทธยะนะมะอะอุนี่คือรอบในนะครับคาถารอบนอกนะครับก็จะไม่เหมือนนะจะมีเพิ่มขึ้นมาจากรุ่นของพระพรหมนะซึ่งก็สันนิษฐานว่าคาถานี้มันเป็นคาถาที่หลวงพ่อพรหมเนี่ยท่านทำตะกรุดคู่ชีวิตเนาะที่เรียนมาจากหลวงพ่อพีชก็คืออสิสติธนุเจวะสเพเตอาวุธานิจะภัคคะภัคคาวิจุนานิโลมังนาเมนะพุสันติ แล้วก็มันจะมีต่อด้วยพักคะพักคาวิจุนานิอุทธังอัตโทโทอุทธังอัตนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆแล้วก็ต่อด้วยพุทธสังมินะพุทธสังมิแล้วก็อสังวิสโรปุสะภุพะนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือคาถาเขื่อนเพชรนะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้คเตสิคเตสิกิงกรนังอหังปิตังคชานามิคชานามินะครับอันนี้คือเป็นรุ่นของอาจารย์ตะนะจะเห็นว่า ฝีไม้ลายมือการทรงในการวาดรูปพระนารายณ์เนี่ยก็จะต่างกับรุ่นของหลวงพ่อพรหมเนาะอันนี้คือนารายณ์แผงฤทธิ์อ่ะอีกสักเหรียญหนึ่งนะครับอีกสักเหรียญหนึ่งแต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมยอมแพ้นะผมแกะได้ ไม่สำเร็จนะ แต่คิดว่าคงไม่ต่างกันมากนะเป็นเหรียญของอาจารย์โม่งนะที่แกะไม่สำเร็จเพราะว่าหนึ่งก็คือพอไปเอารูปเหรียญเข้ามาแกะเนี่ยนะครับเราอ่านไม่ชัดไงเราอ่านไม่ชัดแล้วเหรียญที่ผมมีเนี่ยมันจะเป็นนารายณ์นั่งเมืองนะครับนารายณ์นั่งเมืองไม่ใช่เป็นเหรียญรุ่นนี้นะด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปนะครับ ก็แกะได้นะก็จะเห็นได้ว่าจะมียันพวกยันมงกุฏพระเจ้าเนี่ยนะครับแล้วก็ธาตุ4นะพุทโธอิติอุโมเนี่ยพวกนี้นะครับจะเป็น พวกหัวใจที่เป็นหัวใจเอกลักษณ์เนี่ยอาปามัจจุบะนะครับซึ่งเหรียญนี้เนี่ยก็ได้สืบสาวจากทางคุณจันทร์มงคลเนี่ยบอกว่าอาจารย์คืออาจารย์ศรีวัฒน์เนี่ยเป็นคนออกแบบเหมือนกันนะครับ คิดว่าตอนนี้นะครับก็คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะอย่างที่บอกนะฮะคือการออกแบบยันหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาออกแบบมาตามตำนานนะอย่างเรื่องนี้ก็คือเป็นตามตำนานเทพปกรณัมนะครับ เป็นลักษณะที่เป็นกิจกรรมเป็นตำนานที่เขาไปทำอะไรเทพองค์นั้นไปทำอะไรก็หยิบยกมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกศิษย์ลูกหานะจะได้มีพลังในการก้าวไปนะครับในการทำเรื่องต่างๆนะก็ในคลิปนี้ขอจบการบรรยายยันของหลวงพ่อพรหมยันนารายณ์นะครับปางยืนนะหรือว่าปางนารายณ์แผงฤทธิ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับตอนหน้านะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับก็จะมียันนารายณ์นั่งเมืองนารายณ์ที่อยู่บนเกษียรสมุทรแล้วก็ณต่างๆสรุปณต่างๆของพวกผมว่ามีณอะไรบ้างนะครับก็โปรดติดตามได้ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ